สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับขวัญค่ะ กับรายการกินจนกลมนะคะ วันนี้เราจะมาทำเสนอเมนู ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมีไก่นะคะ ตัวหนึ่งเทียม อันนี้เม็ดผักชีกับรากผักชีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันพืช น้ำตาลปี๊บ น้ำพันหอยนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มตำส่วนประกอบของเราคือก็คือสามเกลือนะคะสามเกลือของเราเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ รากผักชีลงไปค่ะ แล้วก็เม็ดผักชีแล้วก็ ใส่พริกไทยดำนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะมาเริ่มตำกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตำพอละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะ เอาเครื่องที่เราตำนะคะ คลุกลงไปในตัวไก่ หยุดก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ ผงปรุงรสนะคะ ลงไป ตามด้วย ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วย ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็อันนี้คือน้ำมันหอยนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ไก่มันแห้งเกินไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าเครื่องให้เข้ากันนะคะ คลุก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 แล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไปในท้องนิดนึง ระหว่างที่เรารอไก่นะคะ ประมาณ ยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราไปจุดเตารอกันค่ะ เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นมื้อไม่ใช่มื้อเย็นแล้วค่ะ เป็นมื้อค่ำมื้อค่ำนะคะ ตอนนี้เรากำลังก่อเตาติดแล้วนะคะเดี๋ยวรอให้ไฟมันเบากว่านี้นิดนึงนะคะ อุปกรณ์ที่เราได้มา
เราไม่มีปี๊บนะคะ เราก็เลยไปหาอุปกรณ์จากที่บ้านมาก็เลยไปได้ไปเจอถัง
มันก็เขาเรียกว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าไม่รู้ไปค้นเจอในโกดังที่บ้านพอดีค่ะ ก็เลยจะเอามาแทนปี๊บเอาแทนเวลาอบอย่างนี้นะคะ ของเรานะคะที่เอาไว้เสียบตูดไก่นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเข้าไปข้างในให้เต็มขวดนะคะ เพื่อไม่ให้ขวดมันแตก
คือ
อุปกรณ์ของเราอีกอย่างนึงคือคือตะแกรงนะคะ เดี๋ยวเราไฟได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการอบไก่กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาตะแกรงวางบนเตานะคะ แล้วเราก็เอาหม้อ วางเป็นฐานอีกทีนึงนะคะ
แล้วก็อันนี้นะคะเราก็จะเป็นเอาไก่
เสียบลงไปอย่างนี้นะคะทุกคน
แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็ปิด ครอบไปจ้าพอประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูอีกทีนะคะ ว่าหน้าตาไก่ของเรา จะเป็นยังไง อันนี้คือทำครั้งแรกเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ ว่าหน้าตาไก่ของเราจะสวยงามขนาดไหนค่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไก่ดูนะคะว่า สีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ เปิดเลยจ้าเทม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  นี่นะคะ สีสวยมากจ้า แต่ว่ายังข้างในก็ยังไม่ค่อยสุกดีนะคะ เดี๋ยวเราจะ รออีกอบไปอีกสัก อีก ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยมาเปิดดูอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาของไก่ของเรานะคะ สวยงามมากค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เหลืองเหลืองเกรียมๆเดี๋ยวเราจะไปใส่
มันยอดมาก
จานกันค่ะ